สวัสดีชาวคาบาว Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเราจะมาตีบวก DY กันต่อนะครับผม รอบนี้นะครับผมจัดเพิ่มอีก 3,000 บาทนะครับ และตอนนี้เนี่ยนะครับเขามีตัวของ DY Converser นะครับผมให้แลกผ่านตัวของเพชรเขียวนะครับ ซึ่งผมมีเป็นแสนทุกคนแอดนี่มีเป็นแสนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมเราจัดมาเบิ่มๆนะครับ DY Converser นะครับ ชุดละ 8 อันนะครับผมไม่ติดให้มันรู้ไป ไม่ติดให้คุณทำบุญและนะครับ ชุดละ 8 อันครับ ประกอบไปด้วยมอเตอร์ไซค์8นะครับผม weapon อีก 8 นะครับ armor อีก 8 นะครับ ติดเถอะนะ ไม่ติดนี่กูจะลองแล้วนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเป็นยังไงนะผมเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะตีนะครับแน่นอน ดาบซิก 1 เล่มนะครับ ไอ้นี่รอบก่อนไม่ติด ไม่ติดอีกข้างหนึ่งใช่ไหมอันที่2ครับจะหวดกันก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับก็รู้อยู่เนาะมีตัวของมอเตอร์ไซค์มันจะไม่หวดมอเตอร์ไซค์ได้ยังไงนะฮะ มอเตอร์ไซค์นะครับปะเข้าให้แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่เราจะหวดกันก็คือตัวของมือนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม ต้องติดแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะใช้สูตรเดิมในการหวดก็คือการสลับตีนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจาะกันก่อนนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์เนาะโอเค กดเข้าไปครับ Weapon ครับกดเข้าไปครับ ตัวของ armor ครับกดเข้าไปครับ ลุยกันเลยนะครับ เราตีที่ weapon ก่อนนะครับเราเอา weapon มาเปิดเลิกนะครับ แล้วก็ไปตัวของมือนะครับ อย่าเตือนได้ไหมขี้เกียจเปลี่ยนโอ้โหมันเตือนทุกอันเลยเหรอ โอเคบวก2ถือว่าเสร็จไปนะครับบวก3ไป โอเคครับ บวก3โอ้โหมันเตือนตลอดเลยว่ะ บวก4บวก3นะครับโอเคบวก3ถือว่ารอดนะครับบวก3รอดทุกอันเราก็จะไปต่อที่บวก4ปั๊บโอ้ติดว่ะดาบติดมือล่ะ มือยังติดอยู่นะครับยังไปอยู่ มอเตอร์ไซค์กดปั๊บโอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วขออีก2บวกอีก2บวกเราตีชิ้นอื่นได้นะครับรอบนี้บวก5บวก5ผมขอเปิดที่มือนะครับขอเปิดที่มือปั๊บโอ้ มาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราขอเปิดที่มอเตอร์ไซค์ต่อติดไอ้เหี้ยกูอยากจะติด เรียบร้อยมอเตอร์ไซค์ไปเกิดนะเราไปต่อกันที่ดาบนะครับดาบขึ้นไหมบวก5ปั๊บโอ้ เอาว่ะตอนนี้นะครับมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวที่ยังไม่ติดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเจาะมอเตอร์ไซค์เพิ่มก่อน เจาะมอเตอร์ไซค์เพิ่มก่อนนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไล่มอเตอร์ไซค์เราไล่ไปหนึ่ง เอา แหกเลยเลยบวก1ก็แหกเลยเลยนี่แววมันไม่ค่อยดีเลยใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราหวดดาบก่อนนะครับเผื่อว่าจะแตกแล้วก็ไปติดที่มือมันก็ยังดีนะครับเอาดาบขึ้นไหมบวก เดี๋ยวนะ เชี่ย <laughs> อะไรเนี่ย จะ วุฒเสร็จแล้ว ทุกคน เชื่อบทจะง่ายง่ายเฉยดาบอ่ะ ไหนเรา ลองตีดิ มือติดไหมมือ เอ้ยมาว่ะ เอ้ย เฮ้ยมันเอาอยู่นะเว้ย อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาขึ้นบวก7ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นบวก6แล้วยังไง ขึ้นบวก7เนี่ยมันคือมันไม่แตกแล้วนะครับ โอเค เอ้า อยู่ๆเราก็ได้ บวก7 2ชิ้นแบบงงงงจริง อันนี้งง งงและอึ้งนะครับ ก็ บวก7ของมือนะครับ ก็จะเป็นตัวของ All Attack 20 นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องการนอกนั้นก็จะเป็น status ปกติทั่วไปนะครับ ส่วนตัวของอาวุธเนี่ยก็จะเป็นคลิ1 All Attack 42 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอาของมาหวดเพิ่มนะครับ ก็จะขอเป็นตัวของหัวนะครับ จริงๆอาวุธเนี่ยคือแอดบวกไม่ได้แล้วอะอาวุธคือแอดไม่มีอะไรจะบวกนะ เพราะนั้นคือตัวของ weapon ก็คงจะต้องเก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บไปก่อน 4 อันนะ จริงๆมันเหลือมากกว่านี้เนาะ แต่ว่าใบดันมันเยอะ เดี๋ยวขอเคลียร์กระเป๋าแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือ มอเตอร์ไซค์กับหัวนะครับ เดี๋ยวเราหวดหัวก่อน ถ้าเกิดว่าหัวติดนะครับ เราก็จะไป รองเท้าแล้วนะครับ ถ้าหัวติดก็คือไปรองเท้าซิกที่เตรียมไว้ นะครับ ก็แน่นอน เดี๋ยวเจาะใหม่ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเจาะมอเตอร์ไซค์เพิ่มนะครับ เจาะเข้าไปนะครับ แล้วก็เจาะตัวของ armor เพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยว แอดเอาตัวของ DY Stone ออกมานิดนึงนะครับ ไม่รู้ขายออกไปยังลืมดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ DY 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 กูบิน <laughs> DY มันบินหมดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ด้วยความที่ เราใช้มันเยอะนะครับ เราก็ ซื้อมาสักหน่อยแล้วกันนะ DY Stone Set มาตกเท่าไหร่เนี่ย อันละ110เลยเหรอ แต่ก็เป็นเซตเนาะ อันนี้ตกอัน110เหมือนกัน อ่ะ ซื้อมาสักอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เพิ่มอีกสัก30แล้วกันนะ อ่ะ 30 โอเคนะครับทุกคน มาพร้อมนะครับ เราไปหวดกันต่อครับ มี 62 เม็ด บวก2นะครับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นบวก2เปล่า โอเค ตีนี้ตีบวกมอเตอร์ไซค์ต่อ บวก3นะครับ หัวไปบวก3โอเคครับ ตีหัวต่อ บวก4ผ่าน มอเตอร์ไซค์ครับ บวก4แตกเฉยเลย แตกซะงั้นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ในเมื่อมันแตกเราก็ตีหัวปึ๊บบวก5เอาย แล้วมอเตอร์ไซค์คุณจะติดไหม สภาพนี้ถามจริงๆนะเจาะไม้นะครับ มอเตอร์ไซค์เจาะไม้เจาะไม้กดป้าบอ้าวไอ้หนุ่ม แตกโชว์อย่างนี้ อีกแล้ว ขึ้นหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โห อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยของซิกเนี่ยอะไรเนี่ยอีกทีหนึ่งติด นะ นะเป็นไง ลูปเดิมๆ โอ้โหเกินว่ะ เกินไปว่ะช่วงนี้นี่คือแบบเอาจะจัดนะฮะ <laughs> ไหลยันรองเท้าจนได้ ทุกคน เจาะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน มันเจาะได้หรือเปล่า เจาะได้ด้วย อ้าวสนุกแล้วอย่างนี้นะครับสนุกแล้วอย่างนี้ทุกคนสนุกแล้วนะสรุป มอเตอร์ไซค์คุณเนี่ยจะติดไหมนะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะติดหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแล้วไงเราเริ่มตีที่มอเตอร์ไซค์ก่อนบ้างแล้วกัน แล้วก็มาตีที่เท้า แล้วก็ตีที่เท้า แล้วก็ตีที่มอเตอร์ไซค์ครับบวก3ปั๊บ โอเค นะครับเราเริ่มตีที่มอเตอร์ไซค์ครับขึ้นบวก4ก่อน บวก4ขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวซื้อ DY ก่อนนะ DY หมด DY หมด กดแบบยับยับไม่ขี้เกียจกดหลายทีว่ะมึงเอามาเลย70อ่ะขี้เกียจกดหลายทีครับเราไปกันต่อนะครับทุกคน มาที่รองเท้านะครับรองเท้าขึ้นไหมบวก4บวก4ด้วย ยังไงดี รองเท้าก่อนรองเท้าบวก5ไหมรองเท้าแตกนะบวก5เดี๋ยวมันแตกไวไปหรือเปล่าเนี่ยมอเตอร์ไซค์กูยังบวก4อยู่เลย4ป่ะรู้สึกว่าจะ4นะ4แหละรู้สึก4ว่ะทุกคนไปบวก5ติดเถิด มอเตอร์ไซค์ติดยากมากผมบอกเลย มันไปขั้นไฮเอ็ดด้วยแม่งติดยากจัดนะตอนนี้ โอ้โห เอาเถอะนะครับลุยกันต่อนะครับมอเตอร์ไซค์ไป1คลิก โหแม่งมอเตอร์ไซค์กูจะเอาแค่บวก6นี่น่าจะยากนะ โอ้โห ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันแหกยับยับแล้ว นะมันแหกหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ ตีเข้าไป ปั๊บโอ้ยเกิน เกินเมื่อกี้เกินไป ทำอย่างนี้ได้อย่างไร หมดแล้วเนี่ย อันสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อน บวก3บวก3ก็อย่างนั้นแหละเอาบวก4ไปปั๊บ ไม่ประสบความสำเร็จ มอเตอร์ไซค์ นะฮะ ไปไม่ถึงฝั่ง เราส่งรองเท้าไปถึงไหมบวก4ครับ บวก5ครับขออีกคลิก ติดโอ้โห ไม่จ่อแล้วอะ จ่อแล้วอะ ยังจะแตกอีก เอางี้ ยังไงเดียผมก็ไม่อยากจะบวกเพิ่มด้วยดิเอาจริงๆไอ้พวกนี้ก็อยากจะทิ้งไว้อย่างนี้นะ ตีสุดแล้วกันนะครับ ไป นึกเอา โอ้โห ความมุ่งความหวังนี่คือ ไม่มีความหวัง โอ้ตายแล้วทุกคน ไปอีกที่80เปอร์70บวก4ขึ้น ปั๊บโอ้ อ่ะ อันสุดท้ายนะครับบวก2ปั๊บ บวก3โอ้ จบ แต่ก็ยังดีนะวันนี้คือมันติดเยอะนะครับรอบก่อนที่เราตีกันนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครจำได้นะก็คือเราติดแค่ดาบเล่มเดียวเองก็คือดาบอันนี้ นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราติดโอ้โหดาบอันนึงมืออันนึงหัวอันนึงถือว่า สุดมากนะครับสุดมากสุดมากตอนนี้เนี่ยพลังเนี่ยมันคือ 660,000 เนาะก็ที่คุณเห็นอยู่ก็คือใส่ตัวของกำไรอยู่เนาะ มันบวกพลังค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใส่ของเดิมพลังจะอยู่ที่ 637,000 นะครับซึ่งก็ขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะครับผมจากที่ตอนแรกก็ 630,000 ปกติเลยนะครับก็ขึ้นมาประมาณสัก 5,000 มั้งจำไม่ได้แล้วว่ามัน 632,000 หรือเปล่านะครับตอนแรกอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับสำหรับตัวของ พวกโปรแจก DY Composer สำหรับคนเติมเงินนะครับก็น่าจะไม่มีแล้วนะ EP 3 เนี่ยน่าจะต้องเว้นอีกยาวนะครับก็ดูแค่ EP 2 ไปก่อนแล้วกันโอเคครับก็อย่าลืมติดตามช่อง MR179 X Combo กันเอาไว้นะเพราะว่าคอนเทนต์หลักของคาบาวเนี่ยจะลงช่องนี้ละนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีปฏิทินออกมาให้ดูว่าแอดจะไลฟ์ช่วงไหนบ้างนะครับวันไหนบ้างนะครับแล้วก็วันนี้ไลฟ์ของช่องหลักหรือว่าช่องรองนะครับก็ติดตามได้ที่ช่องหลักแล้วก็ช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ติดตามที่หน้าเพจก็ได้นะครับพวกปฏิทินอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคครับก็วันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน